مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فينا مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء،
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
صدق الله العظيم.
พระพจนะที่ได้ประกาศไปนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาให้ผู้ศรัทธาต่อพระองค์ให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจและมอบหมายการดูแลกิจการปกครองแก่ผู้ทรงคุณธรรมในกิจการนั้นๆด้วยความเคารพเชื่อฟัง หากมีการตัดสินคดีความหรือการพิพากษาเรื่องใด ก็ให้ดำเนินไปด้วยความยุติธรรม เพราะการตัดสินพิพากษาที่ไร้ความยุติธรรมนั้น แม้จะปกปิดผู้อื่นได้ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าทรงทราบทรงเห็นทรงได้ยินอยู่เสมอ โดยไม่มีโอกาสที่จะปกปิดความผิดนั้นได้ พระผู้เป็นเจ้ายังทรงบัญชาให้ผู้ศรัทธาต่อพระองค์และวันสุดท้าย เชื่อฟังและปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ตามที่ปรากฏในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งและแบบอย่างของผู้สื่อที่พระองค์ประทานมาแก่มนุษยชาติ เชื่อฟังและปฏิบัติตามผู้ปกครองเจ้าหน้าที่และผู้บริหารกิจการ แต่หากเกิดข้อขัดแย้งในเรื่องใดขึ้น ก็ห้ามการตัดสินด้วยอารมณ์และความต้องการของตนเอง แต่ให้ยึดถือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า และคำสั่งกับแบบฉบับการปฏิบัติของผู้สื่อของพระองค์เป็นหลักฐานอ้างอิงและแนวทางตัดสินเรื่องนั้นๆ
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงเรียนบางอ้อศึกษา โรงเรียนพาณิชยการบางอ้อ มูลนิธิดำรงผล ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้ โรงแรมมุสลิมระดับสี่ดาวในย่านบางลำพู
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โดยพระนามของอัลลอฮ์พระผู้ทรงกรุณายิ่งพระผู้ทรงเมตตายิ่ง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอสันติความปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ท่านผู้ฟังครับช่วงธรรมนูญชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้พูดคุยกับคุณสาธิตดำรงผล เจ้าของและก็กรรมการผู้จัดการ Executive Travel เกี่ยวกับเรื่องของการนำพี่น้องมุสลิมไปเยี่ยมเยียนพี่น้องมุสลิมที่อื่น ซึ่งก็มีบริษัทนี้แหละครับที่ ทำงานอย่างเอาใจใส่ แล้วก็เด่นดังในเรื่องนี้ ว่าวันนี้ผมต้องคุยกับท่านต่อครับเพราะว่า เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังไม่จบครับ ขอเชิญพบกับคุณสาธิตดำรงผลครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราคุยกันกำลังน่าสนใจ
ครับ
คือคุณสาธิตจะเดินทางจากกรุงเทพไปมุมไบ
มุมไบครับ
จากมุมไบก็จะต่อไปศรีลางกา
ไป ศรีลังกาครับ
หรือว่าที่แคชเมียร์นะฮะ
แคชเมียร์ ครับ
เวลาที่จะอยู่แต่ละช่วงเนี่ยครับจะเป็นกี่วันนะ
เวลาที่อยู่ในมุมไบเนี่ย2 คืนนะฮะขาไปและขากลับนะครับและที่อยู่ในแคชเมียร์เนี่ยประมาณ3
ครับ ครับ
คืน
ครับ
นะฮะ3 คืนเพราะว่าเราจะได้
ครับ
ดื่มด่ำกับความ สวยงามของธรรมชาติที่นั่นนะฮะ
ครับ ครับ
มันจะมีทั้งภูเขาแล้วก็ทะเลสาบ
ครับ
ฮะที่นั่นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ครับคงต้องขอให้คุณสาธิตอธิบายนะครับว่าความดื่มด่ำที่จะเกิดขึ้นกับธรรมชาติที่แคชเมียร์นี่จะเป็นยังไงครับ
ถ้าพูดถึงเรามุสลิมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่นู่นเนี่ย เวลาซุโบฮ์ละหมาด ตอนเช้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่ถ้าเราได้ตื่นแล้วขึ้นมาเนี่ยนะฮะอย่างผมเนี่ยได้ไปละหมาดกับเขาที่สุเหร่า
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเดินไปได้ใกล้นิดเดียวแต่เราต้องลงเรือไป
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ไปสุเหร่า
อ๋อ
นะฮะลงเรือไปทีนี้ว่าที่นู่นเนี่ยจะมีสุเหร่าอยู่เยอะมากเลยแล้วช่วงนั้นเนี่ยเขาจะต้อง คือเคยมีศาสนาอื่น แล้วก็มาตีระฆังอะไรแต่อะไรนี่นะฮะช่วงซุโบฮ์
ครับ ครับ
ทีนี้มุสลิมที่นั่นก็เลยคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อกลบของพวกนี้
ครับ ครับ
นะฮะ เวลาไปสุเหร่าเนี่ยเขาก็จะเริ่มซิกิตก่อน นะฮะอ่านอัลกุรอานและซิกิตคือจะออก
ครับ
ในไมโครโฟนเลย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถึงจะ มา ละหมาดเสร็จนี่ยังซิกิตต่อนะฮะและศอลาวาตนบีต่อ
ครับ ครับ
นะครับ อีก นานพอสมควร
ครับ
ขนาดเรากลับมาที่เรือแล้วเนี่ยนะครับ เรายังได้ยินเสียงจากสุเหร่าอื่นๆเนี่ยศอลาวาตนบีอะไรเป็นสิ่งที่
ครับ
น่าประทับใจ
ครับ
วิวที่นั่นเนี่ยมันจะเหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อ
นะฮะจะสวยงามมาก
ครับ
แล้วไหนๆไปแล้วเราก็จะพาขึ้นไปบนภูเขา ยอดเขาเรียกกุลมาร์
ครับ
นะครับช่วงที่เราไปเคยไปมาแล้วเนี่ยจะมีหิมะขาวโพลนเลยแล้วก็เป็นที่ที่เล่นสกีได้
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าไปเล่นเลื่อนได้นะฮะถ้าเราไม่เล่นสกี
ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยผมก็จะพาไป เรียกว่าโซนามาร์ก
ครับ
นะฮะอันนั้นเนี่ย จะเป็นธรรมชาติสวยงามมากสองข้างทาง จะมีวิวทิทัศน์ที่สวยงาม
ครับ
นะครับแล้วก็เราสามารถที่ไปถึงยอดแล้วเนี่ย ทานอาหารอะไรแต่อะไรแล้วเนี่ยสามารถที่จะขี่ม้าไปดู
ครับ
ธารน้ำแข็ง
อ๋อ
ได้นะครับอันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็
ครับ
นั่นนี่แหละฮะเป็นจุดใหญ่ๆนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าเผื่อว่า
ครับ
สวนดอกไม้ทิวลิปเขาเปิด
นี่ครับ
ก็อินชาอัลลอฮ์
ครับ
เราก็จะได้ดูเพราะว่าอันนี้มันเป็นช่วงเวลา
ครับ
แค่เดือนเดียว
อ๋อ
นะครับดอกไม้จะอยู่ได้เดือนเดียวเป็น ที่เดียวในเอเชียนอกจากที่โคเกนฮอฟใน
ในเนเธอร์แลนด์ครับครับ
เนเธอร์แลนด์นะครับ ครับอันนี้ฮะจะเป็นจุดใหญ่ๆซึ่งเราจะได้ มีความสัมผัสกับพี่น้องมุสลิมที่นั่นแล้วก็ได้สัมผัสกับความสวยงามอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ ย้อนกลับมาที่มุมไบอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของอินเดีย
ใช่ครับ
ที่นั่นเนี่ยมีอะไรที่น่าจะซื้อบ้างครับ
อ๋อ ของที่ระลึกของ ชาว ของเสื้อผ้าซื้อได้หมดนะครับอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะซื้อคือหนังสือ
ครับ อ๋อ
หนังสือที่นู่นเนี่ยค่อนข้างจะถูกเพราะเขาพิมพ์เอง
ครับ
หนังสือที่จากอังกฤษหรือจากที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะพิมพ์เองแล้วก็มีราคาค่อนข้าง ถูกนะครับ
เป็นหนังสือประเภทไหนครับ
เป็นหนังสือสารคดีหนังสือวิชาการ
ศาสนา
ศาสนาก็มี
ครับ
นะครับ แต่ว่าศาสนาในอินเดียเนี่ยผมจะเตือนไว้นิดนึงว่าเราจะต้องดู
ครับ
เพราะเขาจะ มีหลากหลายมาก
อ๋อ
นะครับหลายนิกายมากกว่าที่เราคิดไว้
ครับ
นะครับอันนั้นก็จะต้องดูนิดนึงว่า เป็นอะไรอะไรอย่างไรนะครับอันนี้ครับ
ครับ ครับ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับว่า ค่าเดินทางทั้งหมดประมาณ
โดยประมาณ 40,000โดยประมาณคร่าวๆก่อนนะครับครับ
ครับ ครับ และระยะเวลากี่วันครับ
ประมาณ6 วัน 5 คืนหรือ5 วัน 4 คืนขึ้นอยู่กับไฟล์ที่จะได้นะครับโดยประมาณนะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับที่กรุณาสละเวลามา เล่าเรื่องราวที่กำลังจะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องมุสลิมในประเทศต่างๆสำหรับคราวนี้จะเป็นที่อินเดียนะครับ
ครับ
ทั้งหมดนั้นก็คือรายการที่บริษัท Executive Travel โดยคุณสาธิตดำรงผล จะได้นำไปเยี่ยมพี่น้องมุสลิมในอินเดียครับ โดยจะไปที่มุมไบแล้วก็ไปที่ศรีนากา หรือศรีนาคาใน แคชเมียร์ ซึ่งก็นอกจากว่าจะมีอะไรต่างๆน่าดูแล้ว ทิวทัศน์ต่างๆสถานที่ก็ยังงดงาม น่าชื่นชมครับ รายการธรรมนูญชีวิต สำหรับวันนี้ก็ขอหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับ หลังจากนี้ก็เชิญพบกับคุณอารียา มีนยีในช่วงของรายการเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าได้ต่อไปครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ SMS ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนาจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ ฮูเซ็น ผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center 02 730 2424 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
โห อร่อยจัง ฝีมือระดับฉลากทองเชียวนะ โห ต้องระดับฉลากทองเลยเหรอ แน่นอน ถึงได้อร่อยไง
หอม สมชื่อตราฉลากทอง
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง SMS ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center 02 730 2424 ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ 29 บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี 15 วัน
ท้อใจ น้อยใจ
ขอบคุณมากครับ
ปวดใจ ทำใจให้พร้อม มรกตรับรองจะติดใจ
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าค่ะเพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามและเช่นเคยนะคะท่านที่กรุณามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาล และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกาดาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะประเด็นในวันนี้จะเป็นเรื่องของปลานะคะเพราะเขาบอกว่าปลาเนี่ย ปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมากเพราะทุกคนจะดูแลสุขภาพกันนะคะทีนี้ปลานะคะอยากจะถามประเด็นแรกก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องความอร่อยอะค่ะส่วนไหนของปลาค่ะคือมุสลิมเนี่ยทานปลาแม้กระทั่งปลาตายเราก็ทานได้นะคะคงไม่เป็นอะไรแต่ว่าปลาส่วนไหนที่อร่อยที่สุดอะค่ะ
ค่ะ คือเรื่องของสัตว์ตายเนี่ย เป็นข้อห้ามของมุสลิมใช่ไหมคะแต่มีสัตว์ตายอยู่สองสัตว์
ค่ะ
ที่ว่าสองชนิดน่ะที่ว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามของมุสลิมนั่นก็คือปลากับตั๊กแตน มันปลาตายนี้รับประทานได้แล้วที่ถามว่าส่วนไหนอร่อยที่สุดของปลาก็คือส่วน ที่ใกล้หางของมันนะคะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดค่ะ
ค่ะ ถึงแม้จะตายแล้วก็ยังทานอร่อยได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องเลือกจ้องทานแต่นี่ต้องแย่งนะคะ
ใช่ ค่ะค่ะ
โดยความรู้สึกอะคนจะคิดว่าส่วนหัวจะอร่อยจะชอบท้องหัวกับท้องนะคะสรุปแล้วก็คือเป็นส่วนของหางเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอคะมีอีกเรื่องประเด็นหนึ่งอะค่ะปลาทะเลกับปลาน้ำจืดเนี่ยค่ะเขาบอกว่า ควรจะเลือกรับประทานชนิดไหนจึงจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเขาบอกว่าบางโรคก็ไม่ให้ทานปลาทะเล เขาบอกว่าแสลหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ในปลาก็ยังมีกรดไขมันอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโอเมก้า
ค่ะ
3คงจะเคยได้ยินนะคะซึ่งโอเมก้า3เนี่ยมันจะมี คุณประโยชน์ตรงที่ว่ามันไปควบคุมไอ้กรดไขมันโอเมก้า6ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ย โอเมก้า3ในปลาทะเลเนี่ยมันมีมากกว่าปลาน้ำจืดเขาเทียบกันนะคะเพราะว่าในปลาทะเลเนี่ย
ค่ะ
มันจะกินแพลงก์ตอนมันจะกินสาหร่ายมากกว่าปลาน้ำจืดเพราะนั้นตรงนี้โอเมก้า3มีประโยชน์มากคนก็จะมาหันมาสนใจเรื่องของปลาทะเลที่ อยู่ในตามซอกหินแล้วก็ไม่
ค่ะ
อยู่ตรงบริเวณที่มีสารพิษอะไรมากมายตรงนี้ค่ะ
คือสารประหลอดที่เขาบอกว่าต้องระวังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
คุณหมอคะและอีกประเด็นหนึ่งอะค่ะกรณีของปลาที่เรารับประทานอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราไม่รู้นะคะว่า เคยได้ยินนะคะเขาบอกว่าอย่างยกตัวอย่างปลาน้ำจืดอย่างปลาดุกอย่างเงี้ยคุณหมอมีคนเขาบอกว่า บางโรคอย่าไปทานเพราะว่าเป็นปลาไม่มีเกล็ดเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลหรือเปล่าคะหรือว่าในทางการแพทย์ว่าอย่างไรอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คืออันนี้จัดอยู่เป็นปลาลื่นไหล
อ๋อค่ะ
ปลาดุกเนี่ยนะคะมันก็จะเหมือนกับ
ปลาไหล
ปลาซิลูคล้ายเขาบอกว่าปลาลื่นไหลซึ่งตรงนี้มันก็จะมีทั้งคุณและโทษเพราะว่าฤทธิ์ของมันเนี่ยจะออกไปทางด้านร้อน นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีตัวเองร้อนอยู่แล้วมีโรคอะไรที่เกี่ยวกับความร้อนอยู่เนี่ยก็บอกไปรับประทานปลาชนิดที่ว่ามันมีความลื่นไหลอย่างพวกเนี่ยมันจะเพิ่มฤทธิ์ของการเจ็บป่วยให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสำหรับบางคนนะคะที่รับประทานปลาดุกแล้วไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ยตัวเองอาจจะไม่รับปลาชนิดนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอเป็นเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนกับคุณหมอด้วยค่ะช่วงต่อไปเราไปชมช่วงของครัวฮาลาลค่ะ
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิม ร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสานติ เปิดให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ SMS ข่าวจากโลกมุสลิม เสียงเรียกเข้า เสียงรอสาย ด้วยพระพจนาจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเชคอาลี บินอับดุลเราะห์มาน อัลฮุซัยฟี อิหม่ามมัสยิดนบาวี นครมะดีนะห์ ซาอุดีอาระเบีย อ่านความหมายภาษาไทยโดย อาจารย์ราชันย์ ฮูเซ็น ผู้อำนวยการผลิตรายการโทรทัศน์โลกมุสลิม
และได้ทรงโปรดช่วยปวงข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษของไฟ
ภาพสีสถานที่สำคัญของอิสลาม และข้อความขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนที่คุณรัก สนใจติดต่อได้ที่ call center 02 730 2424 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
หอมกุ้งอบวุ้นเส้น อร่อยง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว INN จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง SMS ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center 02 730 2424 ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ 29 บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี 15 วัน
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ค่ะท่านผู้ชมค่ะช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาแถวหนองจอกนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าถนนเชื่อมสัมพันธ์นะคะบริเวณนี้ทั้งหมดเลยที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยเขาเรียกทรัพย์เจริญกรีนแลนด์เป็นที่รู้จักกันดีว่าที่นี่จะมีห้องสัมมนานะคะแล้วก็มีห้องพักส่วนมากก็จะมีคนมาใช้บริการสัมมนาเพราะพื้นที่เนี่ยจะกว้างแล้วก็เหมาะสำหรับสัมมนาใน กิจกรรมต่างๆนะคะ เจ้าของก็คือคุณอดุลปู่ทองหรือคุณคอลิสเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะส่วนข้างๆของดิฉันนะคะเป็นรองผู้จัดการค่ะก็ภรรยาคุณคอลิสเองนะคะ
ค่ะ
คือคุณหัสนะสุขสาลีค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมขาในโซนที่เรายืนอยู่ในส่วนนี้นะคะเป็นครัวฮาลาลนะคะชื่อครัวฮาลาลคิทเช่น นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็รายการอาหารเอาไว้เสริมนะคะ
เมนู ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็ เมนูตอนนี้คือเราจะทำเป็นเมนูสไตล์อิตาเลียนค่ะก็มีพวกสเต็กสลัดนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาทำให้ดูจะเป็นจะฉีกออกไปนิดนึงคือเป็นส้มตำแครอท
ส้มตำแครอทนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือเป็นตำรับลาวประยุกต์ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ลาวประยุกต์ค่ะเพราะว่ามันมีแครอทเข้ามาผสมนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเริ่มต้นทำดีไหมคะคุณทัศนาว่าทำยังไงนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจาก ใส่กระเทียมนะคะ
อันนี้เราตำบอกไว้แล้วเลยนะคะพริกขี้หนูนี่ก็เป็นพริกขี้หนู
ใช่ค่ะ พริกขี้หนูใช่ค่ะใช้พริกขี้หนูสวนจะหอมค่ะต่อไปตามด้วยน้ำปลานะคะ
สวนหรือเปล่า
น้ำมะนาวนะคะ ต่อไปน้ำเชื่อมนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะทำให้รสชาติกลมกล่อม
ค่ะ นี่พิเศษไปกว่าที่ไหนนะคะคือใช้น้ำกระเทียมดอง
ใช่ค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ
แครอทนี่ก็ถือว่ามีคุณค่าทางด้านโภชนาการที่สูงนะคะท่านผู้ชมคงสงสัยนะคะว่าทำไมถึงไม่ใช้ครกนะคะ
ใช่
ไหนๆก็เป็นแครอทแล้วนะคะเป็นฝรั่งแล้วเราก็เลยมาใช้วิธีประยุกต์แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะ
หั่นจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่มีการตำค่ะไม่มีที่ใช้ครกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศราชินีค่ะ
ถั่วเราใช้ถั่วเมล็ดโต
ถั่วลิสงเม็ดใหญ่ค่ะ
ค่ะ เราใช้กุ้งที่ผ่าหลังก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลวกให้สะอาด
ไว้หางค่ะ
หางเนี่ยเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดถ้าเป็นกุ้งตัวใหญ่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าคนรู้จะบอกว่าหางเนี่ยเป็นส่วนที่เหนียวเหนียวนี่คือเหนียวอร่อยนะคะไม่ใช่เหนียวเย็น
เหนียวอร่อยค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
สมบูรณ์แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณชนะก็จะจัดใส่จานที่เตรียมไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ตำแล้วต้องทานเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทานเลยแล้วจะอร่อยมากๆเลย และนี่คือหน้าตาของส้มตำแครอทนะคะพร้อมที่จะรับประทานได้เลยนะคะ ในสวนอาหารของเราอะค่ะครัวฮาลาลคิทเช่นเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดบริการในโซนส่วนอะไรบ้างนะคะ
ครัวร้านคิทเช่นนะคะอยู่ในรีสอร์ททรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทเนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่
ค่ะ
หนองจอกนะคะ
แถวหนองจอกค่ะ
แถวหนองจอกค่ะอยู่เชื่อมสัมพันธ์22นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะเปิดตั้งแต่10 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
รายละเอียดนะคะท่านผู้ชมค่ะสนใจนะติดต่อมาตาม เบอร์โทรศัพท์ชื่อที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้เลยนะคะเพราะว่านอกเหนือจากร้านอาหารแล้วเนี่ยจะมีบริการในส่วนของ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นห้องสัมมนาจัดเลี้ยงค่ะ
ห้องสัมมนาจัดเลี้ยง ซึ่งรู้สึกว่าจะเต็มด้วยถ้าใคร
ใช่ค่ะใช่ต้องโทรจองล่วงหน้าค่ะ
สนใจต้องจองล่วงหน้า ราคาเป็นไงคะ
ราคาคุยกันได้ <laughs> ราคาคุยกันได้ค่ะ
คุยกันได้ท่านผู้ชมค่ะนะคะยิ่งสบายๆเลยนะคะแล้วก็อาหารดิฉันดูแล้วรายการอาหารไม่แพงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้อยู่ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินี้แล้วก็ถือว่าอยู่ห่างจากในเมืองไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ซึ่งได้มาทำอาหารในหนึ่งรายการให้ทาง
ค่ะ
ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาฝากทางคุณทัศนะนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ตาฉลากทองผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวฉลากทองให้กับทางร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยาซากัลลอฮุคอยรอนค่ะ
อามีนค่ะนะคะ เอาละค่ะ นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันกับคุณทัศนะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าทางคุณทัศนะนะคะครัวฮาลาลคิทเช่นจะมีรายการอาหารพิเศษอีกหนึ่งรายการมาให้
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะส้มตำแครอท ใช้น้ำตาลอะไร กน้ำตาลปี๊บขอน้ำเชื่อม ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง1ชุดค่ะ
อย่างบางคนนี่เขาจะใช้กล้วยหอมในการที่จะช่วยเรื่องของการวิงเวียนศีรษะในตอนเช้า ที่เรียกว่าเป็น morning sickness นะคะ อย่างกล้วยไข่นี่ก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันทำให้อุจจาระคล่องเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ แผลในกระเพาะอาหารก็ยังได้ แต่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยรับประทานกล้วยก่อนอาหารนี่อาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าเราจะรับประทานกล้วยก่อนอาหารเนี่ยเราควรจะรับประทานพร้อมกับน้ำผึ้งเนี่ยมันจะช่วยได้